มาแล้วครับนะ Camry 2.0 ตัว G ครับนะตัว New คันนี้บอกเลยว่าราคานี้ไม่แพงมากนะครับนะ 759,000 ครับนะ รถปี 2019 ครับนั้นเลขไมล์บอกเลยว่าแค่140,000ครับนะ คันสีขาวสวยๆ ออปชั่นด้านในจัดเต็มครับนะ ภายในได้เป็นคอนโซลแบบสีดำนะ ดูดุดันแล้วก็ดูแบบหรูหราเป็น VIP เลยด้านในนะ สวยๆอย่างนี้หายากครับนะ สามารถฟรีดาวน์ผ่อน 13,700 นะ สบายสบายเลยครับนะ ด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วครับนะ Daytime Running แบบ LED แบบ Gliding สวยๆเลยนะ ใครอยากได้ติดต่อมานะครับนะ ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ก็มี Toyota ตัว New นะ เป็นตัว New Camry ครับนะ 2.0 ตัว G ครับนะปี 2019 ครับนั้นเลขไมล์แค่140,000ครับนั้นราคา 759,000 ครับนะ ย้ำอีกทีว่ารถปี 2019 ไมล์140,000ครับนะ คันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยครับนะสภาพป้ายแดงครับนะ สีขาวมุกครับนะ เป็นสีพิเศษครับนะ เพิ่มตังประมาณ 25,000นะ แต่มาตรงนี้แล้วครับนะไม่ต้องเพิ่มเลยครับ ราคานี้จบเลยครับนะ 759,000 สามารถฟรีดาวน์ผ่อน84งวดครับนะ ผมคิดเป็นดอกเบี้ยปกติให้ครับนะอยู่ที่ 13,700 13,700นะอยู่ประมาณนี้เลย แต่ใครเครดิตดีสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ 2.79 ค่างวดถูกลงแน่นอนครับนะ จัดมาครับนะคันนี้เพิ่งหลุดจองนะคันนี้เพิ่งหลุดจองใครอยากได้ติดต่อมา เซ็นเซอร์หน้าครับนะ 2 ตัว เซ็นเซอร์หลัง 4 ตัวนะ ให้มาเรียบร้อยครับนะ พร้อมกับยางกู๊ดเอียร์สวยๆครับ ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถซื้อได้เหมือนกันครับนะ ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลย ผลวัดผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะ ใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อมานะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่ด้านล่างคลิปแล้ว สามารถติดต่อมาได้ครับนะ บอกเลยว่าจริงใจที่สุดแล้วนะในมีนบุรีนะนะ อยากได้ติดต่อมานะครับนะ มาเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยครับนะ สันเหลี่ยมของฝากระโปรงครับนะ ต้องเป็น 2 ชั้นแบบนี้นะครับนะ1 2 แบบนี้นะ แล้วก็ด้านขวาอีก 2 ครับนะ ก็รวมเป็น 4 สันเหลี่ยมคมคมคมแบบบาดตาบาดใจนะ พร้อมกับกันชน ด้านหน้าครับนะ ตัวตะแกรงตัวตะแกรงนะ ตะแกรงระบายความร้อนของหม้อน้ำครับนะ ตัวหม้อน้ำนี้ไม่มีตัวคีบนี้ไม่มีล้มแน่นอนนะ นี่ครับนะกระจังครับนะเป็นสีเทาดำนะ เป็นสีเงานะครับนะไม่ใช่สีด้านนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนี้เรียบร้อยครับนะ ตัวไฟด้านหน้าครับนะ ตัวโคมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับนะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับตัว daytime แบบ LED แบบ Gliding สวยๆเลย ทั้งสองฝั่งสวยทั้งสองฝั่งครับให้ดูก่อนนี่นะ สวยไหมสวยนะ ตรงนี้ครับนะเป็นสีดำครับนะเป็นสี piano black นะ สวยๆครับนะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะล้อแม็กอลลอยครับนะของแท้จาก toyota ขออภัยนะ พูดเร็วไปหน่อยนะ ของแท้จาก toyota ครับนะ เป็นยางกู๊ดเอีย สวยๆนะปี 2022 ครับนะ ใช้งานมาแค่ 2 ปีบอกเลยว่าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะ มาในขนาดยางครับนะ 215/60 R16 นะ เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วครับนะ ระบบระบายความร้อนของตัวดิสนี้มีมาให้แล้วนะครับนะ ทั้ง 4 ล้อเลยครับ นะภายในซุ้มโช้คครับนะ ให้ดูก่อนนี่นะการแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับนะสันเหลี่ยมนะคมๆนะตัวมือจับลงโครเมียมสวยๆครับนะ กระจกของแท้จาก toyota ครับเดินดูให้รอบคันแล้ว ไม่ใช่ว่าแตกแล้วเอาที่อื่นมาใส่ให้นะ ไม่มีแน่นอนนะ ผมรับประกันได้ในส่วนนี้ครับนะ ด้านหลังครับนะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 ตัวครับนะระบบความปลอดภัยเขาจัดมาเต็มครับนะ ด้านในโคตรสวยนะ แต่ยังไม่ให้ดูนะ ให้ดูรอบคันก่อนครับนะ ไฟเลี้ยวด้านหลังครับนะ เป็นแบบ LED Grinding สวยๆครับนะ แล้วก็ความเงาของเขาดูจากแสงที่กระทบกับตัวรถนี่เงาสุดๆเลยเห็นไหมครับนะ ขาวมุกมุกแบบนี้เลยนะ คันนี้นะ คนเก่าดูแลดีมากครับนะ เหมือน น่าจะเคลือบแก้วมานะ ผมดูแล้วนะ สวยมากนะ เห็นไหมแสงที่กระทบนี่สวยมาก ล้อแม็กสวยๆทั้ง 4 ล้อไม่มีรอยปีนฟุตบาทเลยนะ บอกเลยว่าคนขับเก่านี้สุดยอดนะครับนะ ให้ดูก่อน ภายในซุ้ม ล้อครับนะ ตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับนะ แล้วก็ตัวคิ้วนะลงโครเมียม โครเมียมนี้ไม่เหลืองไม่แตกไม่รอกนะ อันให้ดูผ่านกระจกเลยนะ วันนี้วันหยุดนะ แต่ก็มารีวิวให้ FC ได้ดูกันนะ บอกเลยว่าขยันสุดๆนะเซลล์คนนี้นะ นะ ตัวรับตัวเขาเรียกอะไรตัวต้านนะ ตัวต้าน aerodynamic ครับนะกันเสียงเข้าในตัวรถมีมาให้แล้วทำมาแล้วเรียบร้อยครับนะ นี่ครับนะ จุดต้านลมออกมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะนี่นะระวังนะระวังรถเข้า ใกล้เลนจุดอับมุมสายตามีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ส่วนกระจกครับนะ กระจกไฟฟ้าครับนะออโต้ทั้ง 4 ประตูครับนะ มี central lock ให้แล้วเรียบร้อยครับ กระจกสามารถเซตได้ 2 เบาะมี memory card แล้วเรียบร้อย กระจกพับข้างปรับไฟฟ้าครับนะ พับไฟฟ้าออโต้ได้ด้วยครับนะพวงมาลัย multifunction ครับนะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่น CD DVD ได้นะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งขวานะ สามารถควบคุมของหน้าจอแสดงผลข้อมูลได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนนี้สามารถปิดเซ็นเซอร์นะ หมวดกันล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ในชุดของตัวเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้าครับนะ ปรับได้ 8 ทิศทางสามารถปรับด้านหลังได้ด้วยครับนะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตสีดำนะสวยๆเข้ารูปครับนะ รับสรีระแล้วเรียบร้อยครับนะ ตัวเบาะนี้แน่น ๆ เลยให้ดูก่อนนี่นะ คอนโซลเหมือนปอร์เช่ไหมครับนะ เหมือนเลยนะ เหมือนรถสปอร์ตมากเลยครับนะทำมาเป็นสีดำครับนะ แล้วก็ตัวคอนโซลตรงฝั่งนู้นผมเห็นไหม สวยนะแจ่มๆครับนะ ตัวคอนโซลไม่มีรอยของแดดเลียเลยนี่ครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะผมขออนุญาตเข้าด้านในตัวรถครับนะ นะก่อนจะเข้าด้านในตัวรถครับนะคาน A บานพับบนกับล่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ ให้ดูก่อนนี่ครับนะหัวน็อตคมกริบทุกตัว ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนแต่จะสตาร์ทรถให้ดูครับนะมา โอ้โหเปิดมาแอร์ก็เย็นเลยนะครับนะนะ หน้าจอสวยๆอย่างนี้ครับนะ นะ แสดงผลข้อมูลครับนะอยู่ที่ 143,181 กิโลเมตรครับนะหน้าปัดก็สวยมากครับนะ แล้วก็ให้ดูสภาพของพวงมาลัยครับนะนี่ครับนะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากครับนะไม่ลอกเลยนะ ส่วนมากจะเป็นรอยแหวนใช่ไหมเป็นรอยแหวนรอยอะไรเวลาลูกค้าใส่แหวนอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้สภาพดีมากครับนะหน้าจอขนาด7นิ้วครับ แจ่มๆไปเลยนะสามารถใส่เครื่องเล่น CD ได้นะ FM AM ได้หมดเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดนะมีแอปพลิเคชันครับนะนี่มีมาให้แล้วเรียบร้อยสามารถเชื่อมต่อ Navigator ได้ครับนะแผนที่มีมาให้แล้วเรียบร้อยระบบเบรกครับนะเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับนะส่วนระบบม่านหลังนะเขาจะนี่นะ เหยียบเบรกครับนะแล้วใส่เกียร์ดี นะ เคลื่อนตัว นะ ให้ดูก่อนนะ ครับสวยๆอย่างนี้หายากนะถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยเบาะโคตรสวยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับนะ ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะ สวยๆอย่างนี้หายากครับมานะ มาในส่วนถัดมาเลยครับนะคาน B ครับนะหัวน็อตนี่คมๆครับนะทั้งบนและล่างครับนะให้ดูก่อนนี่ครับนะสภาพแจ่มๆขออนุญาตดึงอันนี้ให้ดูครับนะนี่ครับจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมสีเดียวกันกับตัวรถครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนที่นี่ไม่เคยเอารถที่ว่า เกรด B เกรด C มาขายนะไม่มีแน่นอนทำแล้วเสียเต็นท์เราไม่ทำครับนะเราเปิดทำการมา 24 ถึง 25 ปีแล้วนะบอกเลยว่าเราทำการมานี่เราอย่าให้เสียเต็นท์เสียชื่อเต็นท์นะแล้วก็คุณภาพรถนี่บอกเลยว่าเกรด A แน่นอนนะครับนะภายในครับนะมีช่องระบายตัวแอร์นะการ flow อากาศของแอร์มีมาแล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ USB ครับนะขนาด 2.1 แอมป์นะ ให้มา 2 ตำแหน่งครับนะ นี่เลยนะตัวเบาะครับนะสามารถปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะตรงนี้ได้ด้วยครับนะที่พักแขนใหญ่ๆเลยมีที่วางแก้วให้แล้วเรียบร้อยครับนะตัวเบาะนี้ใหญ่มากนะสูงมากครับนะบอกเลยว่านั่งสบายนะนั่งหลับอ่ะเชื่อผมไหมนะตัวม่านมีมาให้แล้วเรียบร้อยสามารถใช้งานได้ปกตินะ นี่แจ่มๆ สวยไหมสวยนะผมว่าสวยนะใครอยากได้รีบติดต่อมานะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันครับนะ ว่าจะสวยขนาดไหน มา ตัวที่เปิดด้านหลังครับนะจะเป็นระบบปุ่มแบบกดไฟฟ้านะมีมาให้แล้วเรียบร้อยกล้องถอยโคตรชัดครับนะตัวเลนส์ใสๆอย่างนี้หายากนะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นครับของ Toyota ผมว่ากล้องเขานี่ชัดที่สุดแล้วนะผมก็เป็นสาวก Toyota เหมือนกันนะผมขับ Fortuner อยู่นะก็กล้องหลังนี้เขาชัดมากนะชัดยันตัว Vios ยาไอตัวยาริสนะก็ชัดเหมือนกันนะทำมาดีครับนะทำมาดี ด้านหลังครับหน้ากว้างขวางครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย4ใบนะใหญ่ๆด้วยถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะตัวขายึดครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะตัวพลาสติกครับนะไม่มีการเสื่อมสภาพหัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบมากนะ ให้ดูไปเลยครับนะสันเหลี่ยมครับนะดูช้าๆครับนะ ชัดๆไปเลยนะกล้องผมบอกเลยว่าระดับ 4K 8K นะ เห็นกันทุกซอกทุกมุมครับนะแล้วก็ตัวหัวน็อตครับนะคมๆอย่างนี้เลยนะสันเหลี่ยมแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะถ้าใครอยากได้ติดต่อมานะเปิดมา ด้านล่างครับนะล้ออะไรอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับนะตัวล้อครับนะแม็กอลอยมีมาให้แล้วนะครับนะแจ่มๆครับนี่นะการยาซิลิโคนจากโรงงานจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิม นะเบอร์โทรศัพท์นะกับไลน์ไอดีอยู่ด้านล่างแล้วนะถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะคันนี้สวยๆครับนะเดี๋ยวมาดูเป็นส่วนของฝากระโปรงครับห้องเครื่องให้ดูก่อน4สูบ16 วาล์วครับนะสวยๆให้ดูก่อนนี่ครับนะสภาพห้องเครื่องเดิมๆแรกเข้าแบบนี้เลยไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องแน่นอนนะตัวนี้เป็นเครื่อง VVT-IW ครับนะ4สูบ16 วาล์วขนาด 2.0 ลิตรครับนะซุ้มล้อสวยๆนะซุ้มโช้คให้ดูก่อนหัวน็อตนี่คมกริบมาก แบตเตอรี่เกินปีครึ่งครับนะเปลี่ยนให้ครับนะไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกันนะคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะให้ดูก่อนนี่ครับนะ สภาพแจ่มๆอย่างนี้หายากครับ นี่นะ ท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีเลยนะ อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปเสริมนะประหยัดอยู่แล้วครับนะอยู่ที่12กิโลนะถ้าขับปกติครับนะ12-15กิโลต่อลิตรนะโคตรประหยัดครับนะถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะ นะ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับน่าจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ครับนะ วันนี้ก็ สวัสดีครับ ครับในส่วนถัดมานะก็มาดูที่ฝากระโปรงนะเมื่อกี้ภาพเป็นสีออกส้มๆนะมีปัญหาเทคนิคนิดหน่อยครับนะ ก็กลับมาเป็นสีเดิมแล้วนะสีสวยครับนะตัวโช้คครับนะตัวยูครับหรือตัวซีลต่างๆไม่มีการสึกหรอนะไม่มีรอยคราบน้ำมันไฮดรอลิกเลยนะสภาพเต็มๆอย่างนี้หายากครับนะตัวขายึด นี่ครับ นะหัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่งแน่นอนนี่สภาพเต็มๆอย่างนี้หายากแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับนะไม่มีรอยของคราบขี้เกลือนะ แจ่มๆไม่มีฉีกขาดครับนะคันนี้บอกเลยว่าฟรีดาวน์นะผ่อน 13,700 นี่สบายๆเลยขอย้ำอีกทีครับนะนี่คือ New Camry ครับนะ 2.0 ตัว G ครับนะปี 2019 ราคา 759,000 นะ 759,000 สามารถฟรีดาวน์ผ่อน 13,700 นี่สบายๆเลย ใครอยากได้ติดต่อมานะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ